ตอนนี้ราคามือสองในตลาดเขาเล่นกันประมาณเท่าไหร่อะพี่
ประมาณสิบเจ็ดล้านมือสองนะครับ
โอ้สิบเจ็ดล้านสิบเจ็ดล้านนี่ก็ Huracan เลยนะพี่ใช่ไหม
ใช่ครับ แต่ feeling ไม่เหมือน Huracan
อ่า
คือ Huracan ก็จะออกอ้วนๆเต็มถนน
อ่าครับผม
อันนี้ก็จะออกเล็กๆ น่ารักน่ารักสไตล์แบบ
สไตล์เจ็ดหนึ่งแปดอะเนาะ
ใช่ครับใช่
เล็กๆโอเคคือถ้าเกิดใครที่ไม่เล่นปอร์เช่ไม่ลึกจริงอะก็ไม่มีทางรู้ว่าคันนี้คือ GT4 RS ถูกไหมพี่
ถูกต้องใช่ครับใช่
คือถ้าเกิดคนธรรมดาทั่วไปบนถนนนะจอดข้างๆกันนะก็คงจะคิดว่าคันนี้มันคือเจ็ดหนึ่งแปดถูกไหมพี่
รถแต่ง ที่เอาไปแต่งมาใช่ครับ
อ่าใช่สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับผม ball VCK นะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาลองรถเจ้า Porsche GT4 RS นะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่ใหญ่พี่ใหญ่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่าเดี๋ยววันนี้ขออนุญาตเอาคันนี้ไปลองขับนิดนึงนะพี่
ได้ครับได้
อันนี้ผมถามนิดนึงพี่ GT4 นี่คือมันเครื่องตัวเดียวกับ จี ที สาม RS ใช่ไหม
ใช่ครับ คันนี้เป็นตัว RS ก็คือข้อดีคือเกียร์นะครับ
อ่า
จะเป็นเกียร์ พี ดี เค
อ่าครับผม
ถ้าเกิดเป็น GT4 ธรรมดาจะเป็นเกียร์ manual ครับ
อ๋อ
แล้วก็แรงม้า GT4 RS จะต่างจาก GT4 ธรรมดาที่ประมาณ แปดสิบ ตัว
อ๋ออันนี้คือความต่าง
ใช่ครับ
ก็คือเอาง่ายๆเลยเหมือนเราขับอ่า Cayman แต่ว่าวางเครื่อง จี สาม RS ถูกไหมพี่
ใช่ครับ ใช่
อ๋ออันนี้พี่ใหญ่เคยขับมาความรู้สึกเป็นไงพี่คันนี้
ความรู้สึกพี่บอกเลยว่า feeling ดีกว่า Ferrari
อ่าเดียวเฟอร์รี่เดี๋ยวขอ
ดีกว่า Ferrari แล้วก็เป็นรถที่มันดูดถนนค่อนข้างเยอะมาก
อ่าครับ อ่าครับผม
ด้วยความที่ว่าเขาเป็น GT4 RS เนี่ย ก็จะมี roll bar มีอะไรมาทุกอย่างจากโรงงาน
อ่าครับ
และที่สำคัญที่สุดก็คือ รถคันเล็กแค่นี้ได้แรงม้ามา
ครับ
ห้าร้อย แรงม้า
ครับอันนี้ถามนิดนึงมันขับยากไหมพี่คันนี้
ขับไม่ยากครับ ขับไม่ยาก
ขับไม่ยากใช่ไหมอืมอันนี้ผมกดปิดท่อไปแล้วนะทุกคนนะจะได้คุยแบบได้ได้ยินเสียงกันนิดนึง
อ่ะ ครับ
และอย่างคันนี้ได้ข่าวว่ามีไฟโชว์คือจะจูนเหรอพี่
อันนี้เป็นความลับ
อ่า
อันนี้เป็นความลับก็แอบสักนิดหน่อยครับ
อ่าครับคันนี้คือเป็นเครื่องยนต์เพียวๆเนาะไม่มีเทอร์โบช่วยเลย
ไม่มีไม่มีไม่มีเทอร์โบครับห้าร้อยแรงม้าครับ
อ่าครับ ก็คือ เอ็น เอ เลยนะทุกคนนะเครื่องตัวเดียวกับ จี ที สาม RS เลย
ใช่ครับ
ภายนอก body ด้านนอกอาจจะดูเหมือน Cayman ทั่วไปถูกไหมพี่
ใช่ครับ แต่ว่าราคาเนี่ย ด้วยความที่พี่ใหญ่เป็นอู่ซ่อมรถนะครับพี่ใหญ่ก็จะซนไปดูราคาว่า
อ่า อ่าครับ
เอ้ย มันแตกต่างจากตัว เจ็ดหนึ่งแปด ธรรมดายังไง พี่ใหญ่ตอบเลยครับ เอาอย่างเบาะนะครับ
อ่าครับ
เบาะ bucket seat ตัวหนึ่งก็ประมาณ เจ็ดแสนกว่าบาท
ที่เรานั่งกันอยู่ใช่ไหม
ใช่ ตัวละ เจ็ดแสน ไอ้เบาะแบบที่ไม่มีอะไรปรับเลย ปรับไปแค่สูงต่ำเนี่ย
ตัวละนะทุกคนนะตัวละโอ้โหตัวละเจ็ดแสน
ตัวละเจ็ดแสน ส่วน แก้มข้างก็ประมาณ
อ่า
เก้าแสนกว่าบาท
แก้มข้างอะนะ
ใช่ครับ เก้าแสนกว่าบาท
โอ้โห
ฝากระโปรงหน้าเนี่ย
ครับ
พี่ใหญ่ไม่ได้เช็คราคา แต่บอกเลยฝากระโปรงเหมือนคาร์บอนล้วนๆ
อ่าครับ
ย่อมแพงกว่าแก้มข้างอยู่แล้ว
โอ้โหแพงมากเลยนะแต่ละชิ้นนะทุกคนนะเพราะเพราะอย่างว่าคือ
ใช่ครับ
GT4 RS อะคือมันเป็นรถที่น้ำหนักเบาถูกไหมพี่
ใช่ครับ แล้วก็แม้กระทั่งช่วงล่างก็ไม่เหมือนกับตัวของพวก
อ่า
เจ็ดหนึ่งแปด ธรรมดา
อ่าครับผม
พวกปีกนกของพวก GT4 RS เนี่ยจะเป็นการให้ตัวได้ด้วย
อ่าครับผม
ลองเทียบดูแล้วคนละเบอร์กันเลยครับไม่เหมือนกันเลย
อืมอ่าครับผม
ดูเหมือนจะเหมือนนะครับ แต่ไม่เหมือน
ครับผมโหแต่แบบอันนี้ผมขับแค่แบบแปดสิบนะทุกคนนะรู้สึกว่ารถมันดูดถนนมากเลย
ใช่ครับ
คันนี้ขับสี่ป่ะพี่หรือขับสอง
ขับสองครับ
อ๋อขับสองขับหลังโอเค
ใช่ครับ ใช่
แล้วมีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมพี่ จี สี่ คันนี้
สำหรับ จีทีโฟร์
จากที่ลองมา
อาร์เอส นะครับ บอกกันเลยครับมันเป็น
อ่าครับ
rare item ที่ถ้าเกิดใครมีโอกาสนะครับแนะนำให้เก็บเลย
ครับ ครับ
ถามว่าแนะนำยังไง มันเป็นรถไซส์เล็กและคันเล็ก โดยที่เครื่องเป็นเครื่อง
อ่าครับ
จี สาม
ครับ
แล้วก็ feeling ในการขับอะครับ มันขับดีมากๆ
ครับ
เทียบกับ สี่แปดแปด ที่พี่ใหญ่เคยขับ พี่ใหญ่บอกเลยว่าคนละเรื่องเลย
ครับผม
อาจจะเป็นเพราะเราชอบขับรถเครื่อง เอ็น เอ เสียงหวานๆนะครับ
อ่าอ่า
แล้วก็ด้วยความที่เป็นคันเล็กสามารถมุดได้นะครับ
อ่าครับ
มันก็เลยทำให้รถคันนี้ค่อนข้างที่จะตอบโจทย์ได้ทุกอย่างเลย
อ่าครับ คือที่เสียงมันดังอ่ะทุกคนเพราะว่า จี สี่ RS อ่ะด้านข้างมันจะเป็นสกู๊ปถูกไหมพี่
ใช่ครับ จะดูดอากาศเข้าไป
ใช่ทุกคนเลยอาจจะได้ยินเสียงที่มันค่อนข้างดังนะ เพราะว่าถ้าเกิดเป็น Porsche เจ็ดหนึ่งแปด หรือ Boxster อ่ะมันจะไม่มีสกู๊ปด้านข้างตรงข้างๆตรงนี้
ไม่มีครับก็ สังเกตง่ายๆครับ รถแท้หรือว่ารถเทียมอ่ะ รถเทียมจะเป็นกระจกครับ
อ่า อ่าใช่ใช่ใช่คือครับ
บางคนไปแต่งเป็น GT4 RS มา แต่สุดท้ายด้านข้างก็เป็นกระจก
ใช่ คือสังเกตง่ายๆเลยตรงกระจกข้างบนอ่ะทุกคนมันจะเป็นแบบสกู๊ปดูดอากาศอ่ะ
ใช่ครับใช่
แต่ว่าถ้าเกิดเป็น GT4 ที่เราเห็นที่เขาใส่พวก part เป็น จี สี่ อ่ะสังเกตง่ายๆเลยคือมันจะไม่มี
คือมันจะเป็นกระจกใช่ครับ
ข้างบนถูกไหมพี่อ่าใช่ สังเกตตรงนี้เลย เนี่ยคันนี้ที่มันดังอ่ะมันแบบมันดูดอากาศเข้าไปอ่ะทุกคนมันเลยแบบได้ได้ยินเสียงลมตลอดเลยก็ได้ยินเสียงเครื่องอ่ะ อันนี้คือเป็นเสน่ห์ของ GT4 RS นะ แล้วถ้าเกิดเป็น Porsche GT4 ธรรมดาพี่ต่างกันไหม
ต่างกันครับ ก็คือเครื่องยนต์เนี่ยจะแรงม้าน้อยกว่า
อ๋อ
ประมาณ สี่ร้อยยี่สิบ ม้า
อ่าครับผม
แล้วก็จะไม่มีตัวดูดอากาศตรงนี้
อ๋อ ก็จะต่างกัน แต่ว่าแต่ว่ามันจะเป็นในตรงสกู๊ปคล้ายๆเหมือนพวกเจ็ดหนึ่งแปดถูกไหมพี่ ข้างล่างถูกไหม
ใช่ครับ
อ๋อ ที่ที่แต่งแต่งกันถูกไหมพี่
ก็ ใช่ครับ ก็อย่างที่บอกครับว่า GT4 RS เป็น เป็น เจ็ดหนึ่งแปด ที่ขับดีที่สุด
อ่าครับ
แล้วก็พี่ใหญ่ก็ confirm เลยว่า ถ้าให้พี่ใหญ่เลือกขับคันนี้กับ จี สาม พี่ใหญ่เลือก GT4 RS แน่นอน
ครับ ทำไมถึงชอบคันนี้พี่ใหญ่
รถเป็นรถไซส์เล็กครับ
อ่าครับ
รถเป็นรถไซส์เล็กครับ
ครับ อันนี้แบบแค่เหยียบนะทุกคนนะ ได้ได้ยินเสียงท่อไหมโหท่อค่อนข้างดังมากเลยนะ
อย่างที่บอก
และอย่างอย่างภายในนี่คือเหมือนเขายกของ จี ที สาม มาหมดเลยป่ะพี่ใช่ไหม
ไม่ครับ ก็เป็นของ GT4 มาก็จะมี
อ่า
roll bar มีอะไรมาจากโรงงานเลย
อ่าครับ แต่เหมือนแค่ body ข้างในอ่ะจะอารมณ์เหมือน Cayman ถูกไหมพี่แต่ว่าพวกเบาะ
ใช่ครับใช่
bucket seat อะไรพวกเนี้ย roll bar ทุกอย่างคือเหมือนยก GT3 RS มาหมดเลย
ใช่ครับ ใช่
อ๋อโอเคโอเค พวกตรงเนี้ยก็คือจะเป็นคาร์บอนหมดเลยนะทุกคนนะ
ใช่ครับคำว่าจากโรงงานนะครับ
อ่าครับปกติพวก Cayman จะไม่มีนะทุกคนนะ <laughs> ที่เป็นคาร์บอนแบบเนี้ย
ใช่ครับ
อันนี้คือแบบเฉพาะ GT4 RS อย่างเดียวเลยนะ แล้วก็ปกติถ้าเกิดอ่า Porsche Cayman ที่เราเคยรีวิวกันหลาย ๆ คันอ่ะ มันจะมีไอ้ปุ่มปรับโหมดถูกไหมพี่ตรงนี้
ใช่ครับ ใช่
อ่า แต่ว่าพอมันเป็น GT4 RS คือปุ่มไม่มีแล้วนะทุกคนนะ คือเวลาเปลี่ยนโหมดก็คือกดแค่ตรงนี้อย่างเดียวเลย
ทุกอย่างจะเป็นลดน้ำหนักหมดเลย แม้กระทั่งมือเปิดประตูก็ยังเป็น
อ่าครับ ครับ
เชือกครับ
เป็นเชือกดึงเลย ด้านข้างก็จะเป็นอ่าคาร์บอนแล้วก็ผสม
ใช่ครับ
Alcantara นะเพื่อนนะก็
ใช่ครับ
สไตล์รถ lightweight นะทุกคนนะ
ใช่ครับ
ประมาณนี้เลย แล้วก็อีกหนึ่งจุดคืออ่าโลโก้ Porsche ถูกไหมพี่
ใช่ครับ เป็นสติกเกอร์ครับ
เป็นสติกเกอร์นะทุกคนนะ คือปกติมันจะเป็นโลโก้ถูกไหมพี่
ใช่ครับเป็นโลโก้
อ่า
อลูมิเนียมครับ
อ่าครับผม แต่พอเป็นตัว lightweight ปุ๊บ ไม่ว่าจะเป็น จี ที สาม อาร์ เอส หรือว่า จี ที สี่ อาร์ เอส คือจะเป็นสติกเกอร์เลย
ใช่ครับใช่
ครับผม แล้วก็ตัวนี้คือก็จะมี wing นะพี่เนาะ
ใช่ครับเป็นวิงมีวิงครับ
อ่าจะมี wing ขึ้นมา แล้วก็จะเป็นท่อซ้ายขวานะเพื่อนนะ ซึ่ง
ใช่ครับ
หน้าตาก็จะแตกต่างกว่าพวกอ่าเจ็ดหนึ่งแปดถูกไหมพี่
ใช่ครับก็เหมือนจากที่เรารีวิวในตอนแรกครับ
อ่าครับผม
แต่ตอนนี้เนี่ยบอกกันเลยว่าถ้าใครตัดสินใจหารถซุปเปอร์คาร์ที่สามารถมุดได้แล้วก็แรงม้าสูงๆพี่ใหญ่แนะนำเลยสำหรับจี
อ่าครับ จี ทีสี่เลย
ทีโฟร์อาร์ เอส ใช่ครับ
ณตอนนี้ราคามือสองในตลาดเขาเล่นกันประมาณเท่าไหร่อะพี่
ประมาณสิบเจ็ดล้านมือสองนะครับ
โอ้สิบเจ็ดล้าน สิบเจ็ดล้านนี่ก็ Huracan เลยนะพี่ใช่ไหม
ใช่ครับแต่ feeling ไม่เหมือน Huracan
อ่า
คือ Huracan ก็จะออกอ้วนๆเต็มถนน
อ่าครับผม
อันนี้ก็จะออกเล็กๆน่ารักน่ารักสไตล์แบบ
สไตล์เจ็ดหนึ่งแปดอะเนาะ
ใช่ครับใช่
เล็กๆ โอเค คือถ้าเกิดใครที่ไม่เล่นปอร์เช่ไม่ลึกจริงอะก็ไม่มีทางรู้ว่าคันนี้คือ จี ที สี่ อาร์ เอส ถูกไหมพี่
ถูกต้องใช่ครับใช่
คือถ้าเกิดคนธรรมดาทั่วไปบนถนนนะจอดข้างๆกันอะก็คงจะคิดว่าคันนี้มันคือเจ็ดหนึ่งแปดถูกไหมพี่
รถแต่ง ที่เอาไปแต่งมาใช่ครับ
อ่าใช่ แต่ว่าถ้าเกิดใครที่ขับปอร์เช่อยู่แล้ว รู้อยู่แล้วอ่ะ ก็จะรู้เลยว่าคันนี้มันคือตัวโหดของ จี ที สี่
ใช่ครับ
อ่า นี่นะทุกคนคือความแตกต่างนะ แล้วปกติไอ้ปุ่มตรงนี้มันมีปรับอะไรได้บ้างครับพี่ใหญ่
ก็จะปรับได้ประมาณนี้หมดครับก็ปรับโช้คปรับสปอร์ตแค่นี้เองครับ
อ่าครับ ครับ แต่ว่าคันนี้ไม่มี lifting เนาะ
ไม่มีครับไม่มี
อ๋อไม่มี lifting โอเค
ใช่ครับ
ก็จะอารมณ์ดิบๆเลยนะทุกคนนะ โหมดอะไรก็ไม่ได้มีให้ปรับเยอะเลย ก็จะมีแค่ comfort กับสปอร์ตแค่นี้เลย
ใช่ครับใช่
แล้วก็ปรับโช้คแข็งอ่อน ปิดท่อ เปิดท่อ มีแค่นี้เลยทุกคนนะหลักๆ
ใช่ครับ
แล้วก็เกียร์ก็สามารถอ่าเล่นแบบ paddle shift ได้เนาะพี่เนาะ
ใช่ครับใช่
คร่าวๆประมาณนี้ เรือนไมล์ก็จะเขียนว่า จี ที สี่ อาร์ เอส นะทุกคนนะ
ใช่ครับใช่
ประมาณนี้ แล้วก็จะมีแบบอ่าที่วางแก้ว
วางแก้วตามปกติใช่ครับก็ไม่ต้องซื้อเอาคันนี้นี่ก็ไม่ได้แพงแบบแปดหมื่นบาทไม่ไม่
โอเคปุ๊บ อ่าครับ อ่าไม่เหมือนแลมโบอ่ะ ครับผม
ก็บางบางยี่ห้อก็จะแพงนิดนึงแต่นี้ก็มาเลย
อ่าครับ ครับปกติ จี สี่ อาร์ เอส นี้คือเวลาซื้อต้อง config ไหมพี่ว่าเอ้ย
ใช่ครับต้อง config ใช่ครับ
จะเอาล้อแมกนีเซียมจะเอาเบรกเซรามิกต้อง
ใช่ครับต้องต้อง
config ด้วยเหรอ
config ใช่ครับแต่ว่า
อ๋อต้อง config ด้วย
ถึงไม่ใช่เบรกเซรามิกเขาก็เบรกดีด้วยตัวเขาเองอยู่แล้วเพราะว่ารถเขาน้ำหนักเบามากๆครับ
อ่า อ๋อ อ๋อแสดงว่าคันนี้ยังไม่เซรามิกเหรอพี่
ใช่ครับ
โอ้โห รถยี่สิบกว่าล้านนะทุกคนนะ ยังไม่เซรามิกเลย ล้อต้องเสียเงินไหมพี่แมกนีเซียม
เสียเงินครับเสียเงินครับ
ล้อรู้สึกว่าน่าจะแพงใช่ไหม
วงละสามแสนกว่าบาทครับ
สะโอ้โหล้านกว่านะทุกคนนะสี่วงโอ้โห
ใช่ครับ
เพราะว่าล้อเขาเป็นแมกนีเซียมเนาะพี่เนาะ ได้ข่าวว่าเบาแล้วก็แข็งแรงมากๆโอเคประมาณนี้
ใช่ครับ ใช่ครับใช่
แล้วช่วงล่างที่พี่ใหญ่เคย test จี ที สาม อาร์ เอส กับตัว จี ที สี่ อาร์ เอส ต่างกันเยอะไหมพี่
เออบอกกันเลยครับตัวนี้เหนือกว่าเยอะครับ
อ๋อเหนือกว่าเลยเหรอพี่
ใช่ครับเพราะด้วยน้ำด้วยน้ำหนักแล้วก็ด้วยของเครื่องยนต์ที่
อ่าครับ
ศูนย์ถ่วงดีอะครับ
อ๋อ เพราะว่า balance รถมันมันไม่ได้ใหญ่เหมือน จี ที สาม ถูกไหมพี่
ใช่ครับใช่
อ๋อโอเค ประมาณนี้เพื่อนๆนะ เดี๋ยวพี่ใหญ่ฝากช่องทางการติดต่อหน่อยพี่เผื่อใครที่อยากจะทำรถกับพี่ใหญ่
ก็ วี สิบ นะครับ ก็ทำทุกอย่างเกี่ยวกับรถนะครับ อยากหล่ออยากแรงอยากดังอยากสุดนะครับ ปรึกษาพี่ใหญ่ได้ที่เพจ วี สิบ กลาดและใครมีปัญหาเรื่องประกันภัยนะครับ พี่ใหญ่ยินดีช่วยเหลือนะครับ บอกได้เลยครับ ประกันดีๆมีอีกเยอะ ประกันชั่วๆก็มีอีกแยะครับ ฉะนั้นเนี่ยเลือกประกันให้ดีได้ไม่ต้องมีปัญหาครับ
อ่าครับ ครับ แต่ช่วงล่างก็อารมณ์รถ lightweight นะพี่เนาะ
ใช่ครับใช่
แน่นๆแข็งๆนิดนึงนะทุกคนนะ
ใช่ครับ
feel ก็จะประมาณนี้คันนี้มีอนาอนาคตจะมีทำอะไรต่อไหมพี่
เออ ก็ยังยังไม่แน่ครับ แต่ว่าเราก็แอบซนไปแล้ว
อ่าก็ไม่แน่ก็รอติดตามนะอาจจะเอาไปจูนนะทุกคนนะคันนี้รอติดตามเลยเอาจริงรถเดิมๆก็แรงอยู่แล้วถูกป่ะพี่
ใช่ครับใช่
รถเดิมๆเนี่ยก็สามร้อยกว่าแล้วนะทุกคนนะ
ห้าร้อยครับห้าร้อยมา
หมายถึงว่าความเร็วถ้าวิ่งอ่ะเนาะ
อ๋อประมาณสามร้อยนิดหน่อยครับ
ประมาณสามร้อยกว่าโอเคประมาณนี้ทุกคนนะเอาเป็นว่าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะเอาคันนี้ไปรีวิวให้ดูรอบนอกเนาะว่าจะได้เห็นความสวยนะว่า จี สี่ RS สวยแค่ไหนทุกคนจะได้เห็นความแตกต่างด้วยเดี๋ยวจะพาไปดูเลยชี้แต่จุดเลยว่ามันต่างยังไงกับเจ็ดหนึ่งแปดทั่วไปนะเพื่อนนะเอาเป็นว่าใครชอบก็กดไลค์กดแชร์ด้วยวันนี้ขอตัวลาไปผมบ๊ายบาย
Push the fucking pack off of the porch or break a pound down. Get the scrap if it happen to blow, it makes a round sounds.